โอ้ยนี่ครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย ร้านสเลเยอร์ฟิชชิ่ง ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั้งปีกและส่ง เหยื่อตกปลาสุมหัว เหยื่อตกปลาสปิวและชิงหลิว
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หมายบ่อลุงเอกครับผมเหตุผลที่เรามาบ่อลุงเอกในวันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปซื้อพันธุ์ปลาที่อำเภอบางเลนครับแล้วก็ซื้อปลายี่สก 1,000 ตัวไปปล่อยที่อ่างเก็บน้ำสำนักสงฆ์ลาดหลวงครับซึ่งคลิปจะไม่ได้ลงในช่อง YouTube นะครับคลิปที่ปล่อยปลายี่สกผมลงไปในเพจนะท่านใดอยากจะเข้าไปรับชมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปวิดีโอที่ปล่อยปลาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับนะท่านใดอยากรับชมก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับก็ไม่รู้จะไปไหนต่อครับมีเวลาเหลือเราก็เลยมาทำคลิปให้นานๆได้รับชมกันดีกว่าครับพอดีผ่านมาแถวนี้ก็เลยจะลองมานั่งดูครับไม่ได้มานานมากแล้วครับบ่อลุงเอกก็ค่อนข้างที่จะเงียบครับคนน้อย ไม่ค่อยมีคนเพราะว่า <laughs> ปลาไม่ค่อยกิน <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะบันเทิงหรือเปล่านะครับวันนี้หรือว่าจะเงียบเหงา วันนี้เราก็จะเริ่มตกกันในระยะ36ครับตกเป็น บาลานซ์ 2 ตะขอครับสาย main เบอร์ 2.5 สายหน้าเป็นเบอร์ 2.0 ครับเป็น two tone ตาคิงคองจากร้าน Slayer Fishing ครับตะขอก็จะเป็นจินุเบอร์ 0.5 ครับ เหยื่อก็สุมหัวเหมือนเดิมนั่นแหละ ผสมขนมปังปั่นวันนี้ไม่ได้เกี่ยวชิ้นขนมปังฮะจะปั้นเป็นเม็ดๆน้ำที่นี่ก็ไม่ลึกสักเท่าไหร่ครับประมาณเกือบ2 เมตรนะ กำลังตกสนุกครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมองทุ่นไปพร้อมกันเลยครับ โอเค ตอนแรกก็จะตกที่หมายสำนักสงฆ์เลยครับแต่ว่า เดี๋ยวรอไปตกทีเดียวตอนปลายี่สกที่เราปล่อยมันโตแล้วทีเดียวดีกว่า ตอนนี้ก็ มานั่งเล่นบ่อลุงเอกก่อน สักแป๊บหนึ่งปั้นเป็นเม็ดนะครับเหยื่อ ปั้นเป็นเม็ด2 เม็ด นวดนิ่ม เซฟต้องไหม ต้องหรือไม่ต้องใส่เซฟเนี่ย คงไม่ต้องก็ได้มั้งปลาใหญ่มีไหม จะเป็นยังไงเนาะ โอ้ หลุดครับ ไม่โดน ไหลลงไปเลยฮะแต่ว่าวัดไม่ติด วัดติดนะโดนแต่ว่าปึ๊บแล้วมันหลุดไป โอเคไป สงสัยน่าจะมีปลาเล็กวันนี้ เพราะว่า ลงไปแล้วไหลต่ออย่างนั้นน่าจะเป็นปลาเล็กครับปลาใหญ่คงไม่เข้าเร็วขนาดนี้มั้ง หน้าวัดเมื่อกี้ หมด มันตอกตึกตึก แล้วก็ปล่อยเลย แต่ก็ดีครับถือว่ามีอาการนะ ลุ้นว่าจะเป็นปลาอะไรท่านนั้นเอง ไปลุยกันต่อ ฟึบ เนี่ยลงปุ๊บทุ่นมีอาการทันที <laughs> มันจะตอกมันก็ตอกไม่ขาดนะ เดี๋ยวรอบนี้จะลองเสี่ยงวัดจังหวะที่มันกระแทกเมื่อกี้ดูครับ แต่มันไม่ใช่อาการตอกแบบปลากินอ่ะเหมือนปลาเล็กเข้าโฉบอ่ะ มันกึกกึกกึกเฉยๆมันไม่ใช่แบบว่า ต่อแบบขาดพัวอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่กล้าวัด อ้าววัดเลยเอ้ย โอ้หลุด อ่าฮะ <laughs> โดนเลย อันนี้เมื่อกี้มีไซส์นะครับกินแบบเนี้ยเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้ากล้องหรือเปล่าเสียงปลาวิ่งอีดเลย ตอกพัว วัดโอ้ตาย ทำไม ถ้าเป็นอย่างนี้ได้บันเทิงอยู่นั้นเนี่ย คือลงไปมีอาการทุกเม็ดเลย เนี่ยไหลพรวดพรวดลงไปเลย พี่ เอาละเว้ยวันนี้บ่อลุงเอก ปลาเข้า เอาสายเซฟมาใส่มั่งดีกว่า เอ้า
ทำไมมันหลุดบ่อยจังเลยวะ โดนปากนิดเดียวเหรอ ถ้าไม่ปล่อยสายมันก็ขาดอะเนาะ ใช่ป่ะ
ไม่ คงไม่ขาดหรอกเพราะปลาไซส์นี้ไม่ขาดหรอก มันต้องไซส์ใหญ่กว่านี้ถึงจะทำสายขาดได้
งั้นคราวหลังจะไม่ปล่อย
ลองไม่ต้องปล่อยดู
ปล่อยแล้วมันหลุดเลยอ่ะ
ใช่ มันคือเห็นไซส์แล้วมันไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดที่ว่าจะทำสายขาดได้เลย ไซส์นี้อะนะ
โอ้โห
โอ้ยหลุดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย3 ตัวแล้ว3 ตัวแล้วครับหลุดวันนี้ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนตะขอให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ 05 เล็กไปไหม
เออใช่ ใช่ต้องเปลี่ยนตะขอให้ใหญ่ขึ้น อันนี้มันเล็กไงแล้วปลาตัวใหญ่
ดูอีกทีฮะถ้าตัวนี้หลุดก็เดี๋ยวเปลี่ยนตะขอขึ้นมาให้มันเป็นสักเบอร์08หรือเบอร์1มา ไม่หลุดตัวนี้ ตัวนี้ตัวเล็ก ขอสักที นี่ตัวเล็กครับ อ๋อยี่สก ไปปล่อยยี่สกมาก็ตกปลายี่สกไว้คนนี้ นี่ฮะ ยี่สกไซส์แว้นน่ะ นี่ครับไซส์นี้ฮะ ดินแข็งมากก็เลยไปตั้งกล้องทางซ้ายเพราะวันนี้ผมวัด ว่าวันนี้แดดมัน ลงซ้ายผมเลยมาวัดขวาครับ เลยต้องมาวัดคันทางขวา แล้วกล้องเราตั้งขวาไม่ได้ หลุดถี่ๆเลยวันนี้เป็นไรวะ มา เอ้ย อ๋อเป็นยี่สกแว้นฮะตอนนี้ เอาเร็วๆแต่จะมีได้ยัง โอ้โหยี่สกแว้น เอ้า เอ้า ยกลอย อ๋อวันนี้เราน่าจะเจอยี่สกแว้นครับนี่ไซส์นี้เลย นี่ฮะ ไซส์เดียวกันเลย โอเคครับตอนนี้เรา มาเปลี่ยนมาใส่ตะขอเป็นเบอร์1แล้วครับ แล้วเสร็จทีนี้มันปลายี่สกเยอะใช่ไหม เราจะ เอาขนมปังเกี่ยวตะขอไว้ตะขอหนึ่งเปลือยขนมปังไว้แบบนี้ นี่เปลือยขนมปังไว้แบบนี้แล้วเสร็จอีกตะขอหนึ่งเราจะหุ้มเหยื่อ น่าจะบันเทิงนะถ้ายี่สกแว้นรุ่นนี้เยอะๆนะ นี่ครับ ตะขอหนึ่งจะใส่เหยื่ออีกตะขอหนึ่งจะเปลือยขนมปังไว้แบบนี้ โอเคไป น่าจะบันเทิงน่าจะโฉบเอากลางน้ำเลยแหละเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้
ปล่อยธรรมชาติ เขาให้ผักนี่ไง ผักมาโยน
ตอกพัว ตอกพัว
โอ้โหตัวใหญ่
หมดสิทธิ์ตัวเนี้ยหมดสิทธิ์
ตัวใหญ่ค่ะ
ตอกพัวเลย เอาขอสวิงหน่อยครับ
อุ้ยอะไรวะ โอ้โห
ตัวนี้ไซส์โต ขึ้นมาหน่อย นี่ฮะตัวนี้ไซส์โตขึ้นมาหน่อยครับ โอ้ พออะไรเดี๋ยวเก็บเดี๋ยว
ฮัลโหลว่าไง
ตัวนี้วิ่งแรงครับขอปล่อยก่อน <laughs> วิ่งแรงครับตัวนี้
ตัวใหญ่นะ
โอ้โห โอ้ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ไซส์ดี
เออ อ่ะ ว่าอะไร
วิ่งพรูดพราดพรูดพราดโอ้ตัวนี้โตขึ้นมาอีก โตขึ้นมาอีก step หนึ่งครับ โอ้ตัวนี้ไซส์ โตขึ้นมาครับ นี่ฮะตัวนี้โอ้ย นี่ <laughs> กลัวมันหล่นลงน้ำ <laughs> นี่ครับสวยๆเลย โอ้โหพรวดพรวดพรวดเลย นี่ครับลากพรวดเลยครับ มาตัวหนึ่งแล้ว
คอยดูมันดิ้นอยู่ ใช้เวลาของเราบ้างวะ
อ๋อตัวนี้ตัวเล็กครับ ตัวนี้ตัวไม่โตเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วครับ5 โมงแล้วครับสภาพบรรยากาศหมายตอนนี้ครับแดด ก็ยังร้อนอยู่ฮะ4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงแดดก็ยังเปรี้ยงๆอยู่ เราอยู่ตรงเกาะกลางของบ่อเลย นี่ ฝั่งนี้ก็จะเลี้ยวไปนู่น โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน เขาบอกว่า บึมบัมบันเทิง เยอะแยะมากมาย
โอ้
จะยกขึ้นยังไงไหวเดี๋ยวผมขอไปตั้งกล้องก่อนดีกว่า มันต้องใช้สองมือ <laughs> โอ้ยนี่ครับ
เป็น30-40 ตัวเลย
ใช่เยอะมาก นี่ครับและนี่คือปลาที่เราได้ทั้งหมดครับโอ้ยบันเทิงเลยบ่อลุงเอกวันนี้100 เดียวขนกลับแทบหลังหัก สำหรับวันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานกันไปครับบันเทิง <laughs> โอ้ยเจอยี่ฝูงยี่สกมาเป็นฝูงใหญ่ๆเลยครับยกแทบไม่ขึ้นครับวันนี้ นะสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนะท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ